ให้มาร่วมนั่งปกอธิษฐานจิต ในพิธีนพพระเคราะห์เสริมสิริมงคล ประจำปีของวัดปราสาท ซึ่งในการนี้ ทางคณะท่านเจ้าภาพยังได้ติดต่อประสานงานขอความอนุเคราะห์ว่าหลังจากเสร็จพิธีแล้ว ให้พระครูบาเสกกระเป๋าสตางค์เคาะกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับญาติธรรม วันนี้ กว่าฉันจะออกเดินทางจากวัดมาได้ ก็เกือบ 4:30 น.ตอนแรกที่ฝ่ายประสานงานติดต่อนิมนต์ไป ตอนแรกก็ว่าจะไม่รับเพราะว่าเกรงใจ กว่าจะเดินทางมาถึงคงดึกคงมาถึงล่าช้า แต่เนื่องด้วยท่านเจ้าภาพบอกรอได้ พระครูบาก็เลยรับนิมนต์มา วันนี้กว่าจะออกจากวัดได้ก็รับญาติโยมไป1,000 กว่าคิว พอเสร็จแล้วก็รีบเดินทางมา เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาจังหวัดนนทบุรีอีกครั้งหนึ่ง มาพุทธาภิเษกที่วัดบางจากอำเภอปากเกร็ด แต่พระครูบาจะทำพิธีรอบ 9 โมงเช้า นะ
ก้มเก้ากระหม่อมนบนิ้วแนบน้อมจอมเสียนข้าขอมปะเรียนจิตตั้งเพียรภาวนาไขคำย่อยองสิ่งเสียงแส่ซองสมัญญาพระเถระเพ่งเพียงฝ่าองค์ท่านครูบาวชิริน เกจิอาจารย์สถิตสถานสุพรรณบุรีพระผู้เป็นสีมากบารมีธรรมรงศิลป์พระธรรมกุมฝ่ากุมธารากุมแผ่นดินสาธุชนยนยินระบือระบินเกียรติคุณ ปฏิปทาตามศาสนาบลาไล สืบศาสตร์พระไตรพระธรรมวินัยให้สมบูรณ์นำห้อยเบื้องบาทพระโลกนาถองค์เนื้อนาบุญแผ่เมตตาการุณท่านคอยคำจุนหนุนปวงประชา ว่าสาธุเด้อ ว่าสาธุเด้ พระครูบาวชิรินเทราจารย์สร้างตำนานเวสสุวรรณทองคำองค์ปฐมแห่งแคว้นแดนสยามล้วนเลิศล้ำลือนามทั่วธานีวัด